อย่างนี้ ลงเสามาลงเสามาดีมามาดีมามาดีมา ดีมามาดีมาลงเสามาลงเสามาลงเสามาลูกเกตเสาลูกเกตเสาในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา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 แล้วเดิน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 ขึ้นมามาเดินนอตอีมาจับจับจับนอตอีจับ นอตอีมาเรื่อยนอตอีมาเร็วเร็วจับมาจับมาจับมา
จับแล้วจับแล้ว
จับเลยจับเลยถึงแล้วจับเลยจับจับดอกมาดอกมา
ฟาเวทเยอะนะฟาเวทเยอะนะฟาเวทเยอะนะ
เวทมา เวทมาเดินเวทมาเดินเวทมาโอซีโอซีเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมารอรับรอรับเดินเวทมาเดินเวทมาเดินบุยเบสบุยเบสเดินเวทมาเดินเวทมา
ฟาเวทมาบุยเข้าฟาเวทมา
เดินเวทลูกเกียรตินอตเวทลูกเกียรตินอตเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมาดอกมาพี่แคปดอกมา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 แล้วเดินอีมาเดินอีมาใครเดินอีมาใครเดินอีมาอีมาอีมาก่อนเดินอีมาสเปซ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 อีอีสเปซอีสเปซอีสเปซอีก่อนสเปซอีเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาจูนผมสเปซอีมาอี
บุยเข้าฟาเวทหน่อยบุยเข้าฟาเวทหน่อยบุยเข้าฟาเวทหน่อย
ปัญหาลงเสามาปัญหาลงเสามาลงเสาชิปลงเสาชิปลงเสาชิปลงเสาลงเสามาลงเสามาลูกเกดนอตอีลูกเกดนอตอีในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมาพี่เกดดอกมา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 แล้วลงเสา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 สเปซช่วยผ่านหน่อยแทงกระบอกกันช่วยมาลงเสามาลงเสามาครับลงเสามาลงเสามาลงเสามาเร็วลงเสามาลงมาจูขอจูเสาหน่อยขอจูเสาหน่อยขอจูเสาลงเสามาลงเสามาสเปซสเปซสเปซพาอยู่ด้านซ้ายพาอยู่ซ้ายสองตัวสเปซหน่อย
จูจูเวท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 
เดินเวทมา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 เดินเวทเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทเดินเวทเดินเวทเวทแล้วลูกกันเกตอีลูกเกตอีได้ห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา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 คิวบิวอีคิวบีเดินอีมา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 คิวบิวมาคิวบิวมาอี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 มาหน่อยอีมาหน่อยอีมาหน่อยจูตรงผม
อีโลไอเวทโลเวทโลพาเวทโล
เดินเวทมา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 เหยียบเวทมาเลยเหยียบมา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 หน่อยเหยียบมาหน่อยสเปซดีสเปซดีเอาพาหน่อยเอาพาหน่อยแล้วชาโลแล้วเราชาโลแล้วในห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคปตอบมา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 แล้วเดินมาเดินอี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 มานิดเดียวนิดเดียวมันจะ
รีบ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 
เดินอีมา
ดีด่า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 
ไล่ไล่ต่อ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 
เดินอีมาเดินอีมา
พี่เสือเอาไปนะพี่เสือเอาไปนะ
เออพี่เอาพี่เอาพี่เอา
โอเคโอเค
เชื่อไหม
ไอ้หมดไอ้หมด